อ่ะคุณสริยาแชร์หน้าจอ หัวใจมันด้วยที่ผมลืม แชร์หน้าจอเลยครับ
ค่ะ อืม
เปิดแท็บใหม่ครับ ปิดแท็บที่ไม่ใช้ก่อนนะ แท็บที่ไม่ใช้ปิดไปก่อน โอเคพิมพ์ Logger วรรค Studio LOK Logger เอาลิงก์นี้ส่งให้คุณครูครับ ไปหาอย่างสูงเลยผม ทำไมรายงานไม่มีชื่อเยอะจัง
วันก่อนของหนูติดที่ขอติดการเข้าใช้อะค่ะแล้ววันนั้นสร้างมาต่อหน้านี้หนูไม่ใช่ได้สร้าง ก็ขออนุญาตไปแล้วมันต้องร้อยครบ แล้วทีนี้หนูไม่ได้เข้ามาทำต่อหนูมัวแต่ไปปั่นสถิติ
อ่ะ คุณครูได้รับแล้วนะครับเข้าสู่หน้าจอครับ อ่ะคุณครูสุริยาปิดแชร์เดี๋ยวผมขอตุ๊กตาคนหนึ่งให้คุณสุริยาพา คุณครูท่านใดแชร์หน้าจอให้ผมหนึ่งท่านครับ เพราะครูสุริยาเขาเข้าระบบไปได้แล้วเข้าได้แล้วใช่ไหม ล็อกเกอร์เข้าได้ยัง
เข้าได้แล้ว เดี๋ยวเราดูอีกทีนึงเพราะวันก่อนหนูไม่ได้เข้าไป test มันรอติดอยู่
อ่ะแชร์หน้าจอขึ้นมา ถ้าอย่างนั้น
มันยังขึ้นบล็อกสิทธิ์หนูเหมือนเดิมอะค่ะอาจารย์
เหรอ
ใช่แต่ไปปรับตรงที่แอดมินแล้วนะเพราะหนูก็เป็นแอดมินเอง ค่ะมันยังขึ้นแบบเดิมเลย
ขึ้นยังไง ถูกบล็อกการให้สิทธิ์
เนี่ย ถูกหรอก
เข้าไปถามที่ Google ไอใน Facebook อ่ะ เพราะว่าผมเซตไว้นานผมก็จำไม่ได้ Google มันปรับข้อหน้าตาข้างในใหม่ไง
เมื่อก่อนมันเป็น Google Data Studio ไหมอะคะ หรือว่ามันยังมีอยู่อีกไหม
ใช่
แล้วทีนี้มันกลับเป็น Looker ค่ะ
Looker แล้วไง
อ๋อเพราะเมื่อก่อนหนูเคยใช้ Google Data Studio หนูว่ามันก็เหมือนกันเห็นดูผ่านๆมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะ
ใช่
อยู่แต่อยู่ๆพอเห็นชื่อเปลี่ยนหนูก็เลยงงเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นอันนี้หนูไม่มีที่เข้าถึง อื
อ่ะ
ม
ตอนนี้ครูสรยาเศร้าไปก่อน
<laughs>
อ่ะ stop share ครับคุณครูท่านใดแชร์แทนผมคนหนึ่งครับให้ผมคนหนึ่งครับ คุณครูณัฐวุฒิก็ได้คุณครูณัฐวุฒิแชร์หน้าจอได้ไหมครับ หรือคุณครูมิตาก็ได้ ท่านหนึ่งครับรบกวนหน่อยครับ ขอคุณครูหนึ่งท่านครับรบกวนแชร์หน้าจอขึ้นมาหน่อยครับ โอเค บริสุทธิ์ผุดผ่องครับ ถูกต้องครับกดเครื่องหมายบวกครับรายงานว่างเปล่า รายงานครับ นี่แหละครับที่ผมต้องการ เลือกประเทศครับ หาครับประเทศไทย อยู่กลางๆครับ หายากนิดนึง มันไม่มีคำเสิร์ช มันเรียงตามตัวอักษรครับแล้วก็เรียงตาม พยัญชนะสระ ต้องไล่ครับ เลยแล้วครับเลยแล้วครับ นั่นแหละครับไทยเจอผ่านแล้วครับ ขึ้นมาครับ บริษัทพิมพ์ชื่อโรงเรียนครับ กดเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมครับ ฉันยอมรับครับกดเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมครับ ตอบต่อครับ ยอมรับตกลงทุกรายการครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ กด Ctrl ลบครับตอนนี้หน้าจอมันบังอยู่ กดปุ่ม CTRL ที่คีย์บอร์ดแล้วกดเครื่องหมายลบครับ ตกลงครับทำต่อครับ Google Sheet ครับ ให้สิทธิ์ครับ โอเค ไปที่ Google Drive ครับ เปิดจาก Google Drive ครับ ข้างล่างครับซ้ายมือเมนูซ้ายมือซ้ายสุด ซ้ายครับซ้าย ซ้ายครับโอเค อันไหนครับ จำได้ไหมอันไหน กด Ctrl ลบครับ กด Ctrl ลบครับ หน้าจอย่ออีกครับให้มันเล็กลงมาอีก มันจะมีให้เพิ่มอยู่ครับ หายไปไหนเมนู เลือก Data สุดแล้วครับให้เลือก Data อันบนสุดเลยครับ นี่ครับ Data ถูกแล้วถูกแล้วครับแล้วคำว่าเพิ่มหายไปไหนเอ่ย กดยกเลิกครับเอาใหม่ กดกากบาทเลยครับ กดกากบาทตรงนั้นเลยครับ กด back ครับ กด back ตรงนี้ครับ กดเครื่องหมายบวกใหม่เลยครับ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ครับGoogle Sheet ครับ เลือกครับ แล้วสมัยของอาจารย์คำว่าเพิ่มไม่มีอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย สักครู่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์สักครู่นะครับอาจารย์หยุดแชร์หน้าจอก่อนครับ อาจารย์ดูนะครับ พอหลังจากอาจารย์กดเพิ่มไปแล้วมันจะต้องมีเมนูตัวนี้เกิดขึ้น ตรงนี้ครับ มีไหมของอาจารย์คำว่าเพิ่มตรงนี้ ลองดูสิครับ แชร์หน้าจอขึ้นมาเลยครับ อาจารย์แชร์หน้าจอขึ้นมาใหม่เลยครับ มีไหมฮะคำว่าเพิ่ม
มีค่ะอาจารย์
กดเพิ่มครับผมมองไม่เห็น ขออภัยครับกดเพิ่มในรายงานครับ โอเคครับ อาจารย์ลาก ไอ้ตารางไว้ข้างล่างๆครับ ดึงไว้ข้างล่างก่อนครับ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านโอเค ต่อไปนะครับ กดที่ตารางครับ เรามาตกแต่งตารางก่อน อาจารย์กด Ctrl บวกให้ผมหน่อยได้ไหมครับคนแก่มองไม่เห็นครับ โอเคครับขอบคุณครับ ตรงมิติของข้อมูลเห็นไหมครับมิติของข้อมูลมันจะมี ABC ชื่อสกุล หาเจอไหมครับ ตรงนี้ครับ อาจารย์คลิกเมาส์เลยครับ ตรงเพิ่มมิติข้อมูล เราต้องการนะครับก็คือ ชื่อนักเรียน นะครับ ชื่อนักเรียนแล้วก็ ชั้น พิมพ์คำว่าชั้นครับ เลือกเลยครับ เพิ่มมิติข้อมูลอีกครั้งครับ map พิมพ์ไปนะครับ map map เลือกเลยครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาเอาสิ่งที่เราไม่ต้องการออก อาจารย์มาที่ตรงนี้ครับ กดกากบาททิ้งเลยครับ ดูที่ตารางครับ record เขาหายไปแล้วครับอย่างนั้น ทีนี้คำถามผมถามว่าเลข1 2 3 4ยังเอาไหมครับ ลำดับข้างหน้า อาจารย์จะเอาไว้ไหม
เอาไว้ก็ได้ค่ะ
เอาไว้โอเคครับ ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ อาจารย์ครับอาจารย์กดที่ตรงนี้ครับ อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ โลโก้ครับใส่เลย เลื่อนขึ้นไปครับ เอาให้มันให้ตัว สีแดงๆคาดอยู่ตรงกลางย่อขยายเลยครับ เลื่อนให้เจอสีแดงไว้ตรงกลาง เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา โอเคตรงกลางแล้ว ครับผมเสร็จแล้วนะครับ อาจารย์กดที่ตรงนี้ครับ กดแล้วก็วาดครับวาด คลิกเมาส์แช่แล้วก็วาด แล้วก็ปล่อยครับพิมพ์ชื่อโรงเรียนครับ ขยายชนเลยครับชนขอบเลย ดึงให้ชนขอบเลยครับ ขอบอีกข้างหนึ่งดึงให้ชนขอบเหมือนกันครับ โอเคครับอาจารย์มาที่ ตรงนี้ครับ กดเลยครับ โอเค เห็นไหมครับมันอยู่ตรงกลางโดยเราไม่ต้องมานั่งเล็งไม่ต้องมานั่งอะไรเลย อาจารย์มาที่ตรงนี้ครับเปลี่ยนขนาดครับ เลือกขนาดเลยครับ สัก30-40ไปเลยครับ มันไม่ใหญ่อาจารย์กดใหม่ครับ มันไม่ยอมใหญ่เห็นไหมครับ ไม่ใช่ครับอาจารย์คลิกตรงนี้ใหม่ นี่ฮะ โอเค แล้วก็อาจารย์มาแก้ตรงนี้ใหม่ครับ พอใจไหมครับปรับเลยครับปรับเลยปรับตามชอบ โอเคเรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับ อาจารย์มาที่ตรงนี้ครับ เพิ่มตัวควบคุม เลือกรายการแบบเลื่อนลง เอามาวางไว้ใต้ข้อความใต้ชื่อโรงเรียนครับ วางด้านซ้ายเลื่อนมาอีกครับวางด้านซ้าย ไม่ต้องอยู่ในกรอบครับอยู่นอกกรอบก็ได้ครับ วางไว้ก่อน ว่าปล่อยครับ เราตอนนี้คำค้นหาชื่อสกุลเราได้แล้วอีกครั้งหนึ่งครับเพิ่มตัวควบคุมครับ ครับ รายการแบบเลื่อนลง มาวางต่อหลังครับ ไม่ต้องชิดนะห่างๆครับห่างๆห่างๆให้มันห่างๆกันครับ อีกอันหนึ่งครับ เลือกครับ ครูประจำชั้น มันเป็น URL map ใช่ไหมครับเดี๋ยวครับสักครู่ เห็นไหมครับมันเป็น URL map แต่ผมต้องการครูประจำชั้นเพราะฉะนั้นวิธีการแก้นะครับ คุณครูมาที่ช่องควบคุมตรงนี้ครับ คลิกครับ เปลี่ยนคำว่าครูประจำชั้น เลือกครับ เรียบร้อยได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูมาที่ตัวตารางครับตรงนี้ครับ ปรับให้มันสวยๆครับปรับมาเพียงแค่นี้พอนะครับอย่าเกินเส้นที่ผมเขียน ขยับขยายมันเลยครับเลื่อนขึ้นไป ลากตารางขยายเลยครับ อย่าให้เกินเส้นที่ผมเขียน ข้างล่างด้วยก็ลากลงมาด้วยครับ ทีนี้ ลากลงมาเลย ตรงจุดไข่ปลาครับปรับให้มันสวยเลยครับสามารถปรับได้จุดไข่ปลา ตรงนี้ครับจุดไข่ปลานี่ระหว่างนี้ครับเนี่ยเส้นเนี่ย เราสามารถแก้ได้ปรับย่อขยายได้ ปรับให้มันสวยครับตามชอบ ปรับตามชอบเลยครับ โอเคครับ คลิกเมาส์ตรงกลางจอภาพทีหนึ่งครับ ต่อไปเราจะเอาตัวแผนที่มาใส่ นะครับ เพิ่มแผนภูมิตรงนี้ครับ เลือกแผนภูมิตัวนี้ครับ เอามาวางครับที่ว่างๆวางเลยครับเลยช่างมันครับไม่ต้องสนใจ ลากลงมาข้างล่างเลยครับตรงเนี้ยลากลงมาข้างล่างเลย ให้มันเต็มข้างล่าง ดึงขึ้นไปครับดึงขึ้นไป ย้ายชนขอบครับตรงนี้ชนขอบอยู่ไหมนี่ ตรงนี้เห็นไหมครับชนขอบอยู่ กดมาหน่อยครับ โอเค ตรงมิติควบคุม สักครู่นะครับ คุณครู มาที่ หัวข้อนี้ครับข้อมูล สกอร์เมาส์ตรงนี้ นะครับ มันจะมีคำว่าเพิ่มช่องอยู่เห็นไหมครับคลิกที่เพิ่มช่องสิครับ อยู่ข้างล่างเพิ่มช่อง เดี๋ยวสักครู่ครับผมเอาเป็น full screen กดเพิ่มช่องครับ โอเค กดตรงนี้ครับ เราจะแก้ดังนี้นะครับ ค้นหาคำค้นที่คนต้องการค้น1 URL map ครับ map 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 เป็น URL ถูกต้องครับ เอากดมาดูก็ได้ครับเผื่อคนอื่นไม่เป็นคลิกตรงนี้ครับ คลิกลูกศรตรงนี้ครับนี่ครับลูกศรตรงนี้ คลิกเลยครับ เลือก URL ครับ ตรงนี้ครับ แล้ว URL ครับแล้วก็ให้เลือกที่ URL นะครับ โอเคเสร็จแล้วครับ สักครู่นะครับ แต่ผมลบที่ผมมาร์กก่อน เดี๋ยวคุณครูจะงง ต่อไปครับคำค้นต่อไปตรงนี้ครับ พิมพ์ว่าพิกัดครับ พิกัดมันกลายเป็นข้อความซึ่งไม่ถูกต้องครับ คลิกลูกศรชี้ลงครับ เลือกภูมิศาสตร์ครับ ละติจูดลองติจูดครับ ละติจูดลองติจูดอยู่นี่ครับ ตกทำต่อครับ โอเคกดเสร็จสิ้นครับ เสร็จสิ้นตรงนี้ครับ มิติข้อมูลตัวแรก นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มิติข้อมูลตัวแรกที่คุณครูจะต้องมี ใช่ อ่ะโอเค มิติเชื่อมข้อมูล กัด อ่ะ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมทำตัวชี้ให้ สถานที่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ จำไม่ได้ โอเคเข้าใจละ ตรงสถานที่มิติข้อมูลไม่ถูกต้องใช่ไหมครับคลิกตรงนี้เลยครับนี่ครับ เอาสถานที่มาเอาพิกัดมาวางครับ หาข้างบนครับคำว่าพิกัดตรงนี้ พิมพ์หาเลยครับพิกัด เอาลากมาวางครับ ตอนนี้ แผนที่เริ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ต่อไปครับสิ่งที่เราต้องการ เคล็ดลับเครื่องมือครับ เพิ่มมิติข้อมูลตรงนี้ครับ ชื่อพิมพ์หาคำว่าชื่อสกุลครับ เลือกเลยครับ โอเค มิติข้อมูลสีครับ พิกัดครับ เลือกครับ โอเค กดดูครับ เมนูดู อยู่ตรงนี้ครับ คุณครู ลองเอาเห็นไหมครับเป็นจุดสีแดง เห็นไหมครับจุดสีแดงตรงนี้นั่นก็คือผมใช้คอมพิวเตอร์ในการพลอต นะครับมันจะพลอตผิดที่ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นใช้มือถือในการบันทึกข้อมูลมันจะข้อมูลถูกต้องเพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าหน้าจอตัวนี้ผมจะให้ดูอะไรหน้าจอตัวนี้ผมจะให้ดูก็คือว่านักเรียนเกาะกลุ่มอยู่บริเวณใด นะครับนักเรียนเกาะกลุ่มอยู่บริเวณใด นะครับตรงนี้บอกดูแค่นี้เอง ทีนี้ สิ่งที่คุณครูจะเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือพิกัดข้างล่างนะครับพิกัดข้างล่างบริเวณนี้เห็นไหมครับ มันจะบอกพิกัดเอาเมาส์ไปชี้ดูสิครับ นะครับนี่สามารถเราดูพิกัดได้ เห็นไหมครับมันจะปรากฏเลยว่าเป็นของใคร นะครับ อีกคนหนึ่งดูครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกเลยว่าเป็นของใคร คุณครู กด ตรงจุดตรงนี้ครับ จุดนี้กดจุดตรงนี้ที่มันปรากฏเมื่อกี้ กดที่จุดเลยครับเห็นไหมครับมันจะบอกเลยว่าใครอยู่ที่นี่ นะครับนี่คือการดูในแผนที่ง่ายๆต่อไปคุณครูมันกดที่ URL map ครับกดเลยครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ มันพลอตแผนที่ให้แล้ว กดเส้นทางครับ ตำแหน่งเริ่มต้นครับ โรงเรียนอะไรครับเริ่มต้น เห็นหรือยังครับแผนที่มาแล้ว คุณครูกด Ctrl P ครับ พิมพ์ชื่อเลยครับ เราชื่อใครเมื่อกี้ คุณครูพิมพ์ชื่อตรงนี้ก็เลยเป็นนายทดสอบก็ได้ครับ กด พิมพ์ครับ คุณครูพิมพ์ได้ไหมครับตอนนี้เอาไปประกอบหลัง แบบเยี่ยมบ้านได้ไหม คุณครูพิมพ์ไม่ได้ครับเพราะไม่มีปรินเตอร์ถ้ามีปรินเตอร์ลองพิมพ์ได้ครับมีปรินเตอร์ไหมครับ
อ๋อมีค่ะแต่ว่าเสียบปลั๊กแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
จะลองใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
ได้
กดพิมพ์เลยนะคะ
ครับ
เรียบร้อยค่ะ
ออกมาไหมครับแชร์หน้าจอให้ส่องหน้าจอให้เพื่อนดูหน่อยครับ stop share แล้วก็เอามาไว้ที่หน้ากล้องหน้า หยุดการแชร์เลยครับ
อ๋อปิดการแชร์ แล้วก็เปิดกล้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับเปิดกล้องครับ
แต่ว่าอันนี้คือสีมันหมดนะคะมันเลยออกแดง
ไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวให้สมาชิกดูง่ายๆ นี่นะครับจะเห็นว่าเราสามารถเอาแนบได้เลย นะครับเราสามารถแนบได้เลยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องวาดแผนที่ครับ และเป็นแผนที่ที่ตรงด้วย ครับขอบคุณมากครับคุณครูครับ มองพอตอนนี้มองแนวทางออกไหมฮะทีนี้ ได้แนวไหมฮะ
ๆได้ค่ะ
ครับผมรอบนี้สมบูรณ์จริงๆครับขออภัยอย่างสูงนะครับเมื่อสักครู่ผมลืมฟังก์ชันนี้ไป โอเคครับขออนุญาตหยุดการบันทึกครับ